ฮัลโหล สบายดีทุกคน วันนี้พอดีมีประสบการณ์หน่อยหนึ่งอยากจะมาถามหมู่เพื่อนใน TikTok ว่าเคยเจอปัญหานำกันแบบนี้บ่ แล้วก็อ่าอยากแชร์ประสบการณ์นำกันนะนะ ถ้าไผมีอันประสบการณ์ดีๆในการให้กำลังใจคนอื่นอิหยังก็แนะนำกันเข้ามาเนาะ พอดีว่าตัวหญิงเองนี่นะ เป็นคนเว้าคนบ่งามเนาะ อ่า แข้วบ่งาม รอยยิ้มบ่งามมาแต่น้อย และแข้วเจิง แล้วก็แข้วมันซ้อนกันน่ะนะ ก็เลยคิดอยู่หลายปีว่า อืม สิไปดัดแข้วบ่หรือว่าบ่ไป คิดไปคิดมาแบบใจบ่กล้าหั้นน่ะ ย้านมันเจ็บ แล้วบัดนี้ตัวเองก็อยู่ทนอยู่แบบนี้ ทนให้หมู่คู่แล้วก็คนอื่นเขาเว้าให้เรื่อยๆนะ เราบ่กล้ายิ้มเต็มที่อะนะ จนมาฮอดอะปัจจุบันก็อายุก็หลายปีเติบเนาะ จึงกล้าตัดสินใจไปเฮ็ดแข้ว ไปดัดแข้วมา บัดนี้มา มาแล้วหลายคนก็มาท้วงว่าตายไปดัดแข้วมาแฮ่งขี้ฮ้ายกว่าเก่า แข้วมันยังบ่เข้าที่เนาะ หลายคน เออ ไปเฮ็ดมาแฮ่งขี้ฮ้ายกว่าเก่าเว้ย อ่า จักสิเฮ็ดเฮ็ดหยัง แบบเฮ็ดมาแล้วบ่เห็นสิงามตื่ม ปากแฮ่งเหวอตื่มอิหยังแบบนี้หั้นน่ะ แล้วอันยิ่งก็อยาก อื้อ ตอนข้อยบ่เฮ็ดก็ว่าข้อยว่าข้อยหั้นเป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดเพื่อสิงามขึ้น บัดที่ข้อยเฮ็ดกลับมาก็มาเว้าให้ข้อยว่า เอ้อ ยามใดก็บ่หุบปาก มันก็หุบอยู่ ซบเรามันบาง หุบมันก็บ่บ่ปานใดเนาะ ปิดบ่มิดปานใดนะ แล้วบางทีก็อยากถามคืนกับเจ้าอยู่เด้อว่า อ้าวแล้วมันเดือดร้อนอิหยังกับข้อยบัดนี้ ข้อยคือว่าบ่ได้ขอไปยืมเงินเขาเจ้ามาเฮ็ดนะ เงินก็เงินข้อย เฮ็ดเจ็บก็เจ็บข้อย ขี้ฮ้ายก็โตข้อย แล้วเป็นหยังคือมันต้องมาดราม่ากันตลอดอะนะ ข้อยก็รู้ว่าข้อยบ่งาม แต่ข้อยก็อยากงามจ้ะล่ะ ก็เลยต้องไปดัดแข้วอะนะ ถ้าหากว่าผู้ใดเคยเจอนำกันแบบนี้หั้นนะ ช่วยคอมเมนต์มาให้แหน่เด้อ แล้วก็มีอันวิธีการรับมือกับคนแบบนี้หั้นนะ ช่วยแชร์ช่วยคอมเมนต์เข้ามาให้ อันเพื่อที่ยิ่งจะได้ปรับใช้นะ บางเทื่อมันก็ยุ่งนำเวียก เฮ็ดเวียกก็เมื่อยอยู่แล้ว ต้องมาเจอคำเว้าแบบนี้ บางเทื่อเราก็พยายามว่าบ่เก็บใส่ใจ แต่ว่ามันปราศจากบ่ได้นะ บางเทื่อเราก็เก็บไปคิดหั้นนะว่า เออ ชีวิตข้อย เงินก็เงินข้อย ข้อยอยู่ของข้อยแบบนี้ แต่เป็นหยังมันต้องเดือดร้อนคนอื่น ทั้งๆที่ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังให้สังคมเดือดร้อน <laughs> ข้อยก็ยังบ่เข้าใจอยู่เนาะ ถ้าแต่ขอบใจเด้อ ถ้าผู้ใดมีคำแนะนำดีๆก็มาแชร์ประสบการณ์นำกันอยู่ใต้คอมเมนต์ให้แหน่เนาะ